คุณตาทะเลาะกับกิ๊กถูกถีบรถตกน้ำกู้ภัยพบตัวในป่าวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาสถานีตำรวจภูธรวังตะเคียนได้รับแจ้งจากหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสัจพุทธธรรมกบินบุรีว่ามีคนขับรถจักรยานยนต์จมน้ำที่บ้านเนินหาดหมู่ที่ สิบหก ตำบลวังตะเคียน อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีจึงออกตรวจสอบเหตุดังกล่าวในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่ารุ่นเก่าสีดำแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมีตะกร้าใส่ผักมัดไว้ที่ท้ายรถตกลงไปในสระน้ำขนาด ห้าคูณสิบ เมตรเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยจำนวนสิบนายได้กระจายค้นหาในน้ำและรอบบริเวณขอบสระน้ำโดยใช้เวลาค้นหากว่าหนึ่งชั่วโมงแต่ก็ไม่พบตัวนายสัตพรผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าขณะขับรถผ่านมาพบเห็นหญิงชายสูงวัยทะเลาะกันในเรื่องชู้สาวมาตามทางถนนแยกหนองสังวังท่าช้างผู้หญิงสูงวัยคนดังกล่าวได้ขับรถจักรยานยนต์ตามหลังและด่าทอชายสูงวัยขณะที่ชายสูงวัยเดินเข็นรถจักรยานยนต์มาตามถนนจากนั้นฝ่ายหญิงขับรถย้อนกลับไปตนเองกับเพื่อนจึงขับรถตามมาดูพบว่าเห็นท้ายรถจักรยานยนต์ที่ชายสูงวัยเข็นมาตกน้ำไปแล้วแต่ไม่พบตัวเจ้าของรถเข้าใจว่าอาจจะจมน้ำจึงแจ้งหน่วยกู้ภัยให้มาค้นหาระหว่างที่นักประดาน้ำค้นหาเจ้าของรถในสระน้ำอยู่นั้นหน่วยกู้ภัยอีกชุดหนึ่งเดินเท้าค้นหาบริเวณรอบๆและแจ้งว่าพบเจ้าของรถเดินออกมาจากป่าห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สามสิบ เมตรจากการสอบถามทราบชื่อคุณตาบัวอายุ หกสิบสอง ปีอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลท่าช้างอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีคุณตาบอกเสียงดังฟังชัดว่าไม่ได้ตกน้ำบอกว่าไปบ้านมาเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยและเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าพบรถจักรยานยนต์ของคุณตาตกลงไปในน้ำคิดว่าคุณตากระเด็นตกลงไปในน้ำจึงพากันค้นหาคุณตายืนยันเสียงแข็งว่าก่อนเกิดเหตุได้เข็นรถมาตามถนนซึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งที่แอบมาติดพัวพันมาต่อว่าตนเองตนเองจึงไม่ตอบโต้และเข็นรถจักรยานยนต์มาตามทางเรื่อยๆเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุก็จอดรถไว้ริมถนนแล้วเดินหนีไปไม่ทราบว่ารถของตนเองตกน้ำไปได้ยังไงคาดว่าน่าจะเป็นฝ่ายหญิงโมโหเลยเข็นรถของตนเองลงน้ำแล้วหนีกลับบ้านจากนั้นคุณตาได้บอกให้ตำรวจและกู้ภัยกลับบ้านไปพักผ่อนโดยมีคนที่รู้จักกับคุณตานำตัวไปส่งที่บ้าน